สบายดีพี่น้องครับพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บ่เคยมาจักเที่ยร้านอยู่ริมโขงเด้อพี่น้อง บ่เคยมาจักเที่ยเด้อพี่น้องเพิ่นสาวมันกำลังไปเอาผักเอาหญ้าอยู่ เอา
มากินก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อพี่น้อง
เพิ่นมีรูปเรืออยู่ทางหน้าเลยเด้เดี๋ยวบ่เบ็ดให้เบิ่ง เออพี่น้อง เดี๋ยวร้านนี้มีรูปเรืออยู่ทางหน้าพู้นรถจอดอยู่ทางพุ่นเด้อพี่น้อง กินบัดทีนี้
มาเด้อมาเด้อ นอนหากระตื่นปวดหัวเด้อบ่สำบายแห้งเลย
เออ ถือกล้องให้เพิ่นอยู่
ไข้ เป็นหวัดเป็นไอนี่ปวดหัว โอ้แล้วเด้ออันนี้มันเผ็ดเนาะ เขาปรุงใส่หมักพริกให้เราละ50 บาทเลย
ก็ได้ไง
แซ่บอยู่
ร้านเราก็โอ้มันเป็นเรือเลยพี่น้องแบบของแท้เลยทางหลังเห็นบ่พุ่นน่ะ แต่กี้ตรงนี้เขาจำบ่ผิดเป็นร้านหมูกระทะแม่นบ่ บ่ได้เปลี่ยนมาเป็นขายก๋วยเตี๋ยว ดีให้เงินมันโอ้อยากมีโรงรถจั่งซี้เนาะคือสิคักเนาะ <laughs> เอาไปว่าพูดขอทานอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
ถ้าเว้ายังไงญาติเขาเว้าบ่ต้องเว้า
เอาก็คนเราปกติคือจักเว้าหยังก็เว้าไปเลยนะ
เว้าแล้วเขาจับผิด
<laughs>
ถ้าคนเขาถ้ามันเว้าแล้วได้พวกมันน่ะ
ความหมายเขาว่ามันดีความหมาย คันเราเว้าเป็นอันว่า ขอทานออนไลน์โลด
ถ้าพวกมันได้อะมาอ้าง
เออ
ดีใจมึงได้คือกูบ่
อืม
น่าสมเพชมึงเป็นคนให้มึง กูน่ะได้ฮอดซุปเปอร์แตงเลย
อา
ต้องมาได้น้ำซุปผีแล้วเนี่ย
บรรยากาศดีทั้งข้างก็เป็นทุ่งนาเลยเด้อพี่น้อง ผักกับประมาณถ้าผักก็คือฮอดร้านเหี้ยแล้วอยู่หน้าหอแก้วเนาะ <laughs> ทางข้างก็เป็นทุ่งนา กิ๊กกี้ก็มีเลยเห็นบ่กิ๊กกี้ มันก็สิได้ยินเสียงอั่นรถเขาเจ้าแล่นไปแล่นมามันร้านติดหนทางเลยเดะ แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังพร้อม ก็ม่วนเบาสวนเนาะ แซ่บบ่ก็บ่แม่ สุดยอดเนาะเขาเรียกว่าสีมันเนาะ
ถ้ามาก๋วยเตี๋ยวเรือมันแซ่บกุละ
นะ เพิ่นมีสูตรของเพิ่นเนาะ
เขามีสูตรของเขา
มันเข้มข้นนี่เด้สูตรนี้เนี่ยคันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเรือเพิ่นบ่ได้บอกเด้เนาะ
อืม
มันเป็นของผู้ใด ต้องไปอบรมเรียนมาเนาะสูตรอันนี้นะ ข้อยขนาดข้อยกินข้าวมาข้อยยังน้ำลายแตกน้องว่า สีมันเป็นตาแซ่บ
หารักลูกเลย เขาตัวเดียว
ข้อยกินก๋วยเตี๋ยวข้อยมักใส่ซีอิ๊วในซีอิ๊วขาวหั่นแหมแต่ว่ามันน้ำสีดำนะแต่ซื้อบัดสีกับซีอิ๊วขาวเนาะอันน้ำดำๆน่ะแซ่บ
แม่นซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วดำคนละอันบ่
ใช่ไหม
เออซื้อมันชื่อว่าซีอิ๊วขาวแต่ว่าน้ำสีดำมันสิบ่แม่นบ่
ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวผมไม่รู้อะ
เออ เออเอาคันข้อยเว้าผิดก็ขอโทษพี่น้องแต่เขามักใส่ซีอิ๊วน้ำดำๆอยากได้เอาใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเด้อ
น้ำสีดำ ซีอิ๊วหวานบอก
ซีอิ๊วอันนั้นน่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งอะนะ อย่างตะกี้อยู่บ้านข้อยมักกินก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็ใส่ซีอิ๊วอันนั้นน่ะ ดำๆเทใส่ดำๆแล้วคนเข้ากันแล้วกินโอ้มันละแซ่บ เออ ส่วนน้องม่อนเว้าว่าให้มันเสียงเฮากลบเสียงเพลงพี่น้อง คนเฮาบ่ค่อยเว้าเนี่ย มันเสียงเพลงมันเข้าตรงๆแล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์ได้พี่น้อง ยูทูบเบอร์ก็ลำบากแต่เวลาไปกินร้านอาหารกินหยังแบบนี้น่ะ คันเฮามาพากย์เสียงเอามันก็บ่แบบว่าอยากให้พี่น้องฟังเสียงสดเฮาไปนั่งอะนะ การพากย์เสียงมันก็ไปอีกอารมณ์หนึ่งอีก แต่ว่าเฮาจำเป็นเฮาก็ต้องพากย์เพราะว่าน่ะเพลงเขาบ่ได้เด้แม่นบ่แม่ แซ่บแรง ที่แรกว่าสิมีร้านกาแฟมาเปิดอยู่นี่บัดนี้เพิ่นคือม้างเนาะบัดนี้แต่คุณยายเลาเว้าให้ฟังว่า เขาเจ้าสิเฮ็ดใหม่เดะ เพิ่นสิเฮ็ดใหญ่กว่าเก่า
มันน้อยโพด
แต่มันน้อยโพดอันนั้นน่ะ
อืมให้กาแฟเลย
แต่มันบักใหญ่ๆเลยอะนะ
อืมอยากกินแต่หักไอเนี่ย
แต่ว่าสิเป็นร้านกาแฟหรือบ่เลาว่าบัดนี้
รสช่องยากอยาก
เออ
หักไอ
อืม ป๊าดแม่อนุรักษ์ไว้เด้อต้นงิ้วใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ต้นงิ้วต้นใหญ่ใหญ่เบิ่งในกล้องคือว่าต้นน้อยเด้หายากเด้อต้นงิ้วใหญ่ๆแบบนี้ ต้องอนุรักษ์ไว้
เอาไว้ปีนต้นงิ้ว
<laughs>
เพราะว่าปีนต้นงิ้วนี่เห็ดนางก็ผิด
ผิดต่อพ่อต่อแม่
ไม่ใช่
โกหกหลอกลวงผิดต่อคนเนี่ยนะถ้ามาทำผิดเนี่ยนะ
ปีนต้นงิ้วแย่งผัวชาวบ้าน
แต่เจ้าโชคดีแม่เลย
เกิดมาบ่เคยแย่งผัว
เจ้าเป็นบุคคลที่โชคดีมาก
ผัว
เพราะว่าเจ้าได้ผัวคนนี้ไม่มีผู้ใดแย่งเจ้าแท้ <laughs> พี่น้องเข้าใจปะ
ช่วงนี้เนาะ
โชคดีเลย
ไม่ต้องไปตบตีกัน
ไม่ต้องไปตบตีกันไม่มีใครแย่งเจ้าแน่นอน ขนาดเขากินเขาก็ยังน้ำลายแตกพี่น้องคนเน่าเนาะ ให้กล้องน้ำอื่นน้ำลายไปพร้อม
อิ่มพอดีเลย
กินให้เหมือน
ละลายเถอะ กินไม่ได้แล้ว
ว่าเจ้าเป็นคนมากินเส้นไหล
ชอบน้ำ
กินแล้วเจ้าหน้าไปสแกนเจ้านะ กดตรงว่าสแกนมาแล้วมันก็ขึ้นเงินมันขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไป50 บาท
น้ำที่นี่เลย
บริการตัวเอง จะได้อยู่ข้างนะถ้าใครอยากกินสปอนเซอร์เอาโอเคอยู่ใส่นี่แม่
เอาพอละ นี่ด้านนี้นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เนาะได้ FC มาเบิ่งเนาะ
ขายสะพานมากนี่สะพานไทยละ
สะพานพี่น้อง
อร่อย
ในร้านเราเหมาะเจาะดีขนาดเลย
แม่น
ไปเฮ้า
ไป
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยสุดยอด อันนี้ขายยังหันแม่นี่ ผลไม้บ่
อันนี้เขาเอิ้น
มอง
ต้นมะพริกอันนี้เนาะมัน ต้นมะพริกอันนี้มันเป็นเครือเลยเห็นไหม เมืองหมากมันเป็นเครือเป็นเครือ
ต้นของพริกเด้พี่น้องนะ เป็นเครือ
บ้านเขาก็เอิ้นมะพริกเครือ
มองบ่ค่อยจอดรถกับพี่น้อง ไปย่างบนน้ำแม่โคมอนเนี่ยแหละแต่กี้ตอนคอยพามาหน้ามาเล่นอันนี้เด้ แต่กี้มันเป็นมองเขาบอกดึงดึงมาลงนี่เด้ อันเด็กน้อยเต้นดึงดึงอะนะ
เขาบ่อยากให้เล่นแต่เขาญาติแขนหักแขนน้อยๆนะ
เต็มหมดละแถวเนี่ยดึงดึงเขาจะออกมาเล่นนี่พี่น้อง
เขาบ่แนะนำให้ลูกเล่นเด้อเจ้าอย่าพาลูกมาเล่นเด้อบัดนี้
เอ้าเขาละมักแต่เด็กน้อย
เขาสร้างเขาบ่ให้เล่นเขาย่านแขนเขาหัก เวลาเขาล้มลงทับแขนเขาแขนน้อยๆหนึ่งมาหน้านั่น เลยนะเคยหัก
ยายเงี้ยหลังนี่แหละเราคุยกับบ่าวเพชรดีดีเลยพี่น้องนิสัยดีขนาดแล้วบอกมาจอดนอนได้เลยนะหนุ่มนะแล้วว่ะ อ่ะ นี่ก็ท้ายเพื่อนให้มันจบคลิปเพื่อนนี่แหละพี่น้อง เอ๊ะพี่น้องมองมุข่อยจอดอยู่ คักบ่ แล้วว่าตะกี้น่ะเราปลูกผักปลูกหยังได้บัดนี้รัฐบาลเพิ่นเลยเอาหินเอาหยังมาใส่เพื่อให้มันแข็งแกร่งบ่ให้มันเจียแหม มันก็เลยปลูกหยังบ่ได้บัดนี้เราว่า
เราว่าครับสมัยตะกี้
สมัยตะกี้เราปลูกตลอด บัดนี้มันเป็นหินเป็นหยังมันปลูกยาก คู่ชีวิตเรา
ปักกลุ่มนะ
มากลุ่มมีตารางบืด หมองข่อยมาจอดเล่นถ้าฮับลูกเลยพี่น้อง แต่ซุ้มอันนี้มันขึ้นน้ำหินไหมน้ำซอกหินขึ้นมา อันนี้ก็ต้นกระเดา อันนี้ก็ต้นดอกลัก สมัยตะกี้ก็ไหว้ครูบาอาจารย์ นะแม่เนาะ ว่ามึงสวนผักเราพี่น้องเบิ่งโอ้รถไถนาเนี่ย ผักแล้ววะบ่ได้ใช้งานแล้วจอดทิ้งไว้ เนี่ยเราก็มาหดผักคนอย่างเราอยู่นี่แหละ คุยกับเรา
โอ้ผักหนอกตัวนี้เขาเบิ่งสวนเราก่อน
เป็นชั่วโมง โอ้ยแล้วเราดีแท้คุณยายนะ
โอ้ยผัก
คุยกับข่อยเป็นชั่วโมง
เราอยู่ใส่บ่สิขอ
นี่เฮียนเราอยู่นี่
ซื้อผักอันนี้เรา ก็20 บาท
ส่วนหมูเล่าน่ะเฮียนไปทางพุ่นแล้วสองคนเนี่ยมันคุยกันมาเรา นี่ได้หมองเราหดแล้วก็ใส่น้ำไป
ผักหนอก เนี่ยผักหนอกไปกินกับป่นกับปูเนาะ
เอาดียายมัน70แล้วเด้พี่น้องแต่เราแข็งแรง เอาดีแล้วบอกมาจอดมาเล่นโลด คุยกับเรา แล้วเราดีแต่คุณยาย ถ้าบอกว่าวันไหนมาจอดนอนมาเล่นนะถ้าเห็นยายก็ได้คุยกันอันนี้มันเป็นพักไฟบ่นี่
ใส่
ครับ
ปัง
นี่พักปังเท่าแม่ข่อยมากมากผักกัน แต่เราก็มีทางหายางเด้บ่ได้ไปเหยียบผักเราเด้ นี่เรามีทางหายางวักปังมันเป็นจุ่มไปจุ่มมันเลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย